Davis. Lovely feet. He's thrust his way through. His real chance! Under pressure.
ฮัลโหล
Kante demonstrated great strength there.
สวัสดีครับ
I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
ผมเอ็ม อภิชัยนะฮะ วันนี้ มา โชว์ จังหวะเนมา พิ้วพิ้ว
And I think it's just top, top play.
จังหวะแบบช่ำๆอ่ะบอกก่อนนะ อันนี้เล่นกับบอทนะ
Rosario grab a couple of goals without reply.
บอท จะมีบอท6 ดาว แล้วก็มีบอทโหมดแคมเปญนะถ้าเกิดสังเกต
It's 2-0. And the finish!
ง่ายๆบอท 6 ดาวจะเป็นพวก
They've done it!
preset ทีมอ่ะ
Just one goal in it now.
ถ้าเกิดทีม ชาติก็ทีมชาติเดียวกัน สโมสรก็สโมสรเดียวกันหมดฮะ
Game on!
ส่วนแคมเปญจะเป็นนักเตะรวมเลยเว้ย เหมือนทีมเราอ่ะจัดมั่วๆรวมๆกันไปแล้วสังเกตตรงนี้
How's that for a class finish?
นะ
I just thought he knew exactly what he was doing by feigning to move one way and then readjusting back
ลองดู ไปเรื่อยๆทุกคนจังหวะแบบสวยๆของ Neymar จูเนียร์เนี่ย ตัวไอคอน ล่าสุดนะ
to throw trickery.
เดินมาดูแล้วว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
That's Neymar. And here's the chance to counter.
เสียงอาจจะ มีแบบ อื้อๆอ่ะยังไม่ได้นอนนะทุกคน <laughs> ดูก่อน Neymar double touch ไปหนึ่งครับผมอย่างครับวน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 
He's making good use of his strength there.
บังเหลี่ยม บังเหลี่ยม วนออกซ้ายคนแตะไปซ้ายว่าไง
Just refuses to be out-muscled.
ลาโบน่าไปหนึ่งทีขึงแล้วกระชากปั่น โค้งๆ Neymar โอ้โหคน
He'll have a go. And yes, it's there!
เหลือเกิน Neymar นะฮะปั่นโค้งๆเลย
And the game is well and truly turned on its head.
สวย จัดทุกคนสวย จัด ทรงผมใหม่เลยนะ เปิดข้าง เปิดข้างลากใส่
A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
มา แอคกันหน่อยทุกคน แอคกันหน่อย
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
ผมว่าตัวนี้ ถ้าเกิดเทียบกับ ฟีเจอร์ผมว่าฟีเจอร์ปั่นดี กว่าอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ มาดูอีกจังหวะทุกคน
Anticipated.
Neymar ลากไปเส้นลา โบน่า
Truly, this is pristine.
ลาโบน่าอีก โอ้โหโยกซ้ายขวาทุกคน
And the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of...
ลาโบน่ารัวๆนะฮะ กดเหมือน fake shot นะ fake shot หยุดบอลนะโอ้ยปั่นติดกองหลังครับผม
He's gone for it!
เดอะบอยส่งให้คืน Neymar อย่างเดียวครับจังหวะนี้
Here's Neymar.
Neymar วนออกซ้ายวนกระชากไปซ้ายหยุด fake shot ขึงแล้วกระชากนะโอ้โหเล่นท่าเยอะเกิน ถ้าเป็นผมผมเสียไปนานแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่อย่างนี้หรอก Neymar ปั่นหรือเปล่า
Hits one!
ปั่นโค้งโค้งครับผม
It's a goal!
ปั่นเข้าไป2 ลูกแล้ววันนี้
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
สวยเกิน Neymar มุมธงเลยครับผม
They have a habit of making their presence felt.
กอดจูบธงไปท
Here we are, early stages.
ี เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ
He struck one.
อาจจะแบบง่วงๆหน่อย
He looks hungry for more.
นะทุกคนไม่ได้นอน Neymar
A truly wonderful strike, decorated with
ปั่น โค้งๆอ่ะอันนี้คือติด skill long range drive นะฮะ
good ball, it's found its target.
Neymar fake shot ครับผมว่าไง fake shot ลาโบน่าไปครับผมกระชากกระชาก fake shot ลิ้นพันลิ้นพัน
Good running with the ball, can they build on it?
โอ้โหเอาเกินก็ fake เกิน
Oh, great run, magical!
อันนี้เป็นบอทโหมด5 ดาวเนี่ยทีมชาติคือ5 ดาวเอ้ย6 ดาวพูดผิด
Had a shot!
6 ดาวดิโอ้ยปั่นชนเสาอีกทุกคนกองหลังกับเคลียร์ไปด้านข้างทุกคนนะ
Oh, it's hit the post!
เอายังไงเดวี่ทุ่มมาผมเดอะบอย
Neymar.
Neymar เล่นคนเดียวฉาย เดี่ยวบอลฉายเดี่ยวโอ้โห
He's gone for it! It's in!
ไฮไลท์ปั่น3ลูกติดนะทุกคน
A two-goal cushion,
เกิน Neymar ครับผม
and it's looking safe.
เกินมุมธงครับผมจังหวะนี้มุมธงเอ้ยโยกโยกต่อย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 โอ้โหเสยไปที
That was glorious. Pinpoint accuracy.
อย่างเอา
You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable.
ดู ระ
That was thumped.
ยะทำการทุกคนหน้ากับหน้ากรอบ
Neymar now on a hat-trick.
ด้านซ้ายนะ ใช้เท้าขวาปั่นนะ Neymar ว่าไง โอ้โหฟิปแฟบไปทีครับผม ฟิปแฟบมีหลายแบบนะอย่างที่บอก
Is there any support?
double touch ก็มีหลายแบบนะ
He might not need it.
บางคนบอกพี่เอ็มท่านี้ไม่ใช่ฟิปแฟบท่านี้ไม่ใช่ double touch
Could go all the way here.
<laughs> แต่ละ skill ทุกคนสับขาหลอก ฟิปแฟบ double touch มีหลายแบบนะฮะ
Neymar.
<laughs> อย่าง double touch อะง่ายๆอะมีอยู่4แบบเลยนะ บางคนมีแบบไหนบ้างเอ็มเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนให้นะ double touch มีอยู่4แบบเลยนะ ก็เหมือน fake shot เห็นไหม fake shot ก็มี4แบบนะโอ้โหเกินดูช็อตนี้เหลือเกินทุกคนช็อตนี้ จริงๆดู โอ้โห ดู จะเสียเหมือนจะเสียหมุนซ้ายหมุนขวา เหลือเกินโอ้โหลาโมน่า
He's thrust his way through.
แตะนิ่มๆ double touch ไป
His real chance!
ยิง โอ้โหทุกคนหมดคำพูดว่ะ สวยเกิน ดูนี่เอาไปเลยแบบ 10กะโหลกทุกคน
Oh, how's that for a class finish?
skill มาเต็มนะ
Ah, that's just clever.
ท่านี้ flip flap crossover turn double touch
He made the keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other.
ลาโบ น่า fake shot
Very nice.
คึงบอลครบบอกเลยนะไอ จังหวะนี้ลองไปย้อนดูนะ skill มาครบนะคลิปนี้มีแต่เต็มทุกคน
Peter, he gets to the byline in the blink of an eye, and from there his crosses are
โอ้โหซีดาน turn ไปทีครับผม double touch ขวา
pinpoint and very hard to defend against.
double touch ซ้าย โคตรสุดเกินไปทุกคน
This opposition defence.
จังหวะ double touch เห็นไหม
Has a hit!
มันจะเลือก
They've scored!
จะไปทางด้านเท้าขวาก่อนก็ได้ หรือว่าเท้าซ้ายก่อนก็ได้นะ ถ้าเกิดเราจะไปเท้าซ้ายก่อนก็แค่เฉียงออกไปทางด้านซ้ายอ่ะ
That really is quite fabulous.
ถ้าเกิดจะ เท้าขวาก็เฉียงออกไปด้านขวานะเลือกเท้าได้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ
All his own doing.
เห็นไหม อย่างช่ำกดง่ายสุดอะ ไอ้ double touch ของเนย์มาร์
Oh, he's got the space.
โอ้โห fake shot Neymar ยังหกยัง
Gorgeous control there.
เลี้ยงไปหกโอ้ย
And the ball's come out.
ควายไปติดทุกคน จังหวะนี้ Neymar double touch ไปทีครับผมดู เกิน เกินบอทดาว เดียวปะเนี่ยถามจริง
He's had a shot. Back of the net.
อันนี้บอท6 ดาวนะทุกคน ผมไม่มีมาหลอกกันนะทุกคนนะไม่รู้จะหลอกไปทำไมผมเล่นกับบอทเยอะนะ
A two-goal cushion, and it's looking safe.
รู้จังหวะไง คือบางคนเห็นว่าอาจจะคิดว่าง่ายอย่างเงี้ยนั่งผมคือผมเล่นกับ บอทมาหลายปีทุกคนมัน
Well, how's that for a class finish?
รู้จังหวะ บอทอะคือบอทมันยังเข้าเหมือนเดิมไหม
Ah, that's just clever. He made the keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other.
แล้วเกิด เราไปเล่นกับคนอย่างนี้เราทำไม่ได้ นะคือแต่ละคนมัน
Very nice.
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดักทางไหนทุกคนเข้าใจไหมแต่บอทอะ เล่น100ครั้งมันก็เข้าแบบเดิมทุกคนเข้าใจไหมผม
Neymar,
เลยกดจังหวะ
there he goes, motoring forward.
double touch ผ่านตลอดนะ เอางี้ไม่ใช่ตลอดหรอกเกือบตลอดมันก็มีแบบจังหวะที่เสีย
He's got the ball glued to his feet.
บ้างนะ คลึงแล้วกระชากครับผมคลึงบอลแล้วกระชากฝืนไป หยุด fake shot คลึงแล้วก็กระชากอีกครับผมปั่น
Chance!
เรียบร้อยหูติดเซฟทุกคนนึกว่าหายละ อย่างครับผม
Neymar, there he goes, motoring forward.
เห็นว่า double touch ไปทีครับผมอันนี้
And he's away.
โหยังไม่ยิงไงโอ้ยควาย
Hits one!
โอ้โหนี่คือ
In it goes!
ลาโบน่านะควายยิงนะลาโบน่า มีควายยิง
They are right back in business.
ควายส่งควายรับบอล ควายหยุดบอลมี4อย่างนะลาโบน่า มี4อย่างนะบางคนก็ยังไม่รู้นะ
Calm, composed, confident. What a super goal.
อย่างนี้คือเป็น
Oh, that's just clever. He made the keeper think he was going one way, only to have.
อีกหนึ่งใน skill ของลาโบน่า ควายยิงนะ จังหวะควายรับบอลนะต้องเป็นจังหวะบอลโยนมานะบอลโยนบอลโด่งอ่ะแล้วจังหวะมัน จับ บอลจะมีบางจังหวะ
And it's Neymar! And yes, it's there!
มันจะไขว้บอลเองนะไขว้รับบอลนะแต่ว่าไม่ใช่ทุก
Into the lead once more.
จังหวะนะ โอ้ยเต้นไปที เกิน โอ้ยพิวไม่ ไหว
Well, how's that for a class finish?
นี่พอก่อนนะเล่นกับบอทนะทุกคนใครเพิ่งมา ดู
I just thought he knew exactly what he was doing by feigning to move one way and then readjusting back.
เลยแบบ พิวนะ โอ้โหดู จริงๆจังหวะกด
So trickery.
skill ผมว่า double touch เป็นจังหวะที่ แบบ
Impressive venue, quite a sight to behold.
กดได้ใช้จริงใช้ได้จริงสุดแล้วอ่ะ <laughs> ผมว่า นะ
Just joining us, we are already underway.
แบบใช้แล้วเอาเรื่องนะทุกคนดู
Jim, who do you pick out as the shot at goal?
ปั่น โอ้โหคลิปนี้ปั่นไป 4-5 ลูกนะทุกคน
It's a goal!
เอาอยู่เอาอยู่
First blood drawn.
แต่ผมบอกให้นะอันนี้ผมคัดมาแต่จังหวะที่มันเข้าทุกคนเข้าใจปะ จังหวะที่มันไม่เข้าก็ มันก็เยอะนะฮะ
That was glorious.
อันนี้ตัดแต่แบบแค่สวยๆอย่างนั้นทุกคน
Pinpoint accuracy.
You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable.
ไม่ใช่ผมจะเล่นแบบ นี้ทุกเกมไม่ใช่นะ อันนี้คือตัดผมตัดมาแล้วผมเลือกมาแล้วนะ
That was thumped.
เฮ้ยจังหวะนี้ใน
For the world turn
stream
take shot ควายหนึ่ง step
อันนี้ไม่พูดนะไม่พูด
โยกขวาหนึ่ง step โยกซ้ายหนึ่ง step
ฟังเสียงใน stream เลย
ยังครับผมยังโยกขวาควายโยกซ้ายโอ้โหงงอินเนตา บอกพอลูก
Neymar going full tilt down the left.
พอหลอก หลอกเลี้ยงเป็นลูกเลยครับผม Neymar วน ยังครับผม double touch ไป หยุดดึงกำลังยังครับผมยังโยกขวายังดึงครึ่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 งเรียบร้อยผมหนึ่ง step โดนไปครับผม อินเนตาหัวทิ่มไปครับผม
Neymar plays through the middle.
โอ้โหเกินนะครับโอ้ล็อกยันโกอะครับ นี่ไงทุกคนลูกรักมันก็อย่างนี้แหละนะ
สวัสดีครับจานมาช้าแต่
โอ้โห
At it
มานะ
เกินไปโอ้โห
again in double quick time.
Neymar เกินไปขอบคุณบังซันนะ15ดวงขอบคุณครับส่งดาวกำลังใจกันได้นะคะอย่ากด support กดได้เลยนะทุกคน
That really is quite fabulous.
กดได้เลยนะโอ้โห เกินนะครับเนเน่คนดู
All his own doing.
Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal.
คนเดียว คนเดียวอะ ครับ
It's the ideal combination of pace and control.
โอ้โหล็อกยันโกอยู่แล้ว โอ้โห เกินไป
วันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนใครอยากให้ ผมเล่นตัวไหนเอาตัวไหนมาแบบโชว์ skill play แบบพลิ้วๆอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ ยังไงใครชอบก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกด Subscribe แล้วก็ผม stream ในเพจทุกวันนะในเพจ Facebook นะชื่อจารย์เอ็ม PES Mobile นะ stream 4 ทุ่มทุกวันใครยังไม่ติดตามก็ฝากเข้าไปติดตามในเพจด้วยนะฮะ
He's thrust his way through.
แล้วก็ TikTok <laughs> เพิ่งเล่นเข้าไปติดตามเลยนะเขียนว่าจารย์เอ็ม
His real chance!
PES Mobile เหมือนกันนะใน TikTok <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับผม โชคดีทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ